สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการใช้โปรแกรมในการบันทึกหน้าจอนะครับ ก็คือวันนี้จะนำเสนอตัวที่เป็น Loom นะครับโปรแกรม Loom เป็นโปรแกรมในการที่จะให้เราบันทึกหน้าจอนะครับ การสอนของอาจารย์นะครับ ในสถานการณ์ที่อาจารย์มี PowerPoint มีสไลด์อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อยากที่จะ บันทึกนะครับเป็นวิดีโอการบรรยายของอาจารย์เก็บไว้ทำยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะมีประสบการณ์ในการใช้ โอ บี เอส หรืออาจจะมองว่ามันมีความยุ่งยากเนาะหรือหลายท่านอาจจะใช้โปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ Loom เป็นโปรแกรมที่ เอาเข้าจริงๆ คือก็ไม่ได้ฟรีนะครับ ก็ไม่ได้ฟรี แต่ว่าถ้าใช้ฟรีเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดนะครับ มีข้อจำกัด โดยเราสามารถที่จะเข้ามา สมัครใช้บริการได้ที่นี่ฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท loom ดอท คอม L O O M นะครับ loom ดอท คอม เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเขามี โปรโมชั่นนะครับ Free for Education นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า จะสมัครใช้บริการอย่างไรนะครับ ถ้าเราใช้อีเมลทั่วๆไปสมัครเนี่ยนะครับ เราจะได้ แพ็กเกจแค่ Basic นะครับ แต่ว่าใช้พวก Educational Mail เนี่ยนะครับ เมลของสถาบันการศึกษาเนี่ย เราก็จะได้แบบ Pro นะครับ วิธีการสมัครเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ ถ้า get Loom for free ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากพาพวกเราไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง pricing ว่ามันมีกี่แพ็กเกจ แพ็กเกจแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นอีเมลทั่วๆไปสมัครเนี่ยก็คือไม่ต้องจ่ายสตังค์เลยครับ แต่จะได้แพ็กเกจแบบ แบบ basic นะครับ แต่ถ้าใช้นะครับเป็นอาจารย์หรือเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับ ปกติเนี่ยจะต้องจ่าย เดือนละสี่เหรียญนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาฟรีให้ครับ ฟรีให้นะครับ มันมีความต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ลองมาดูฮะ นี่คือความต่างนะครับของ Basic Pro แบบทีมหรือแบบ Company นะครับอย่างถ้าเป็นของ Basic เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า Quality ก็ได้เป็นแบบ Standard ก็ได้ประมาณครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Pro เห็นไหมฮะ ก็เป็นแบบ High Def เลยได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆ ฟีเจอร์อื่นๆที่ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งในวันนี้ก็แนะนำว่าถ้าท่านมี educational mail นะครับ เมลของสถาบันการศึกษาเนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เลย รวมทั้งของ เค เค ยู Mail เราด้วยนะครับ อาจารย์ก็ start for free ตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามาถึงตรงนี้ทำอย่างไรก็ทำได้ทั้งสองอย่างก็คือตรงนี้ใส่อีเมลของเราเข้าไป หรือถ้าอีเมลของเราเป็นเป็นของ Google เนี่ยนะครับ เราก็ sign Up with Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองดูนะครับวิธีการสมัคร สมัครเสร็จแล้วเขาก็จะล็อกอินให้เราเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับเนาะตอนนี้ผมมีอีเมลอยู่แล้วนะครับมีมี Account อยู่แล้ว ผมก็จะมา sign in ตรงนี้นะครับ ผมก็ลอง sign in with Google เห็นไหมฮะเนาะมีหลายอันเราก็เข้าไปในของ เค คิว Mail ครับ เสร็จแล้วก็เข้าผ่าน เอส เอส โอ ของทางมหาวิทยาลัยนะครับเข้าได้เลยนะครับทุกครั้งแบบนี้เราก็จะมีการล็อกอินในลักษณะแบบนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้สังเกตนะครับ หลายคน เข้ามาในหน้าเว็บแล้วยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราเข้ามาหน้าเว็บจริง หรือว่าล็อกอินเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ให้เราลองสังเกตฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาบนนะครับ มีไอคอนที่เป็นโปรไฟล์เราอยู่หรือเปล่านะครับ ไอคอนที่เป็นโปรไฟล์เราอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คว่าตอนนี้เราใช้แพ็กเกจอะไรอยู่นะครับ ให้คลิกที่รูปของเราตรงนี้ รูปโปรไฟล์ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดูตรงเนี่ยครับ Account Setting นะครับ Account Setting นะครับ แล้วก็ตรง My Plan ตรงนี้ฮะ นะครับ สังเกตไหมฮะ Current Plan ก็คือคือ Pro นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ บันทึกความละเอียดได้สูงสุดคือ โฟร์ เค นะครับ ทีนี้วิธีการบันทึกนะครับไม่ยาก เมื่อท่านล็อกอินแล้วก็เข้ามาที่หน้าแรกของ Loom นะครับคำว่าหน้าแรกคืออะไร ก็คือ ตรงเนี้ยครับคลิกที่โลโก้ของเขาตรงนี้นะครับ เขาก็ถามว่า Loom จะ แจ้งเตือนเราไหมก็ก็อยู่ที่เรานะครับเราอาจจะอนุญาตไปนะครับ นั่นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใน Loom เขาก็จะขึ้น notification ให้ให้มานะครับ วิธีการบันทึกนะครับ ถ้าท่านเพิ่งสมัครเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีวิดีโออะไรเลย อันนี้ครับผม สมัครนานแล้วแล้วก็ลองใช้งานมาแล้วนะครับ ของ Loom เนี่ยนะครับ เวลาเราบันทึกวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย Loom จะ พาวิดีโอของอาจารย์เนี่ยนะครับ มาเก็บไว้บนเว็บของ Loom คือบนคลาวด์นะครับ ไว้บนคลาวด์ซึ่งจะต่างจากโปรแกรมที่เป็นพวก โอ บี เอส โปรแกรมที่ติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะนะครับ ก็คือโปรแกรมเหล่านั้นเนี่ยพอบันทึกเสร็จแล้วไฟล์วิดีโอจะเก็บไว้ในเครื่องนะครับ แต่ของ Loom เนี่ยไฟล์วิดีโอจะเก็บไว้บนไหนครับ ไว้บน คลาวด์ก็คือบนเว็บของ Loom นะครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าพอขึ้นมาบนนี้เราจะอยากได้ แบบเป็นไฟล์เอาไปโพสต์ในระบบ e-learning เอาไปแชร์ให้นักศึกษา ใน ได้ได้ไหมได้นะครับอันนี้ผมจะลองพามาดูนะครับว่ากรณีแบบนี้นะครับ เราทำอะไรกับคลิปของเราได้บ้างนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อคลิปตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เนาะเราปุ่มตรงนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องของเราได้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับตรงนี้เราสามารถ duplicate วิดีโอเราได้หรือถ้าบันทึกแล้ว ไม่พอใจนะครับลบได้แล้วก็แชร์ได้นั่นหมายความว่า เราสามารถเอาลิงก์ใน Loom เนี่ย ไปแชร์ให้เพื่อนเราไปแชร์ให้นักศึกษาเรานักเรียนเราแล้วก็เข้ามาดูผ่านเว็บของ Loom ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำได้เมื่อมีคนเข้ามาในนี้นะครับก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ตรงนี้ได้คล้ายๆกับ YouTube นะครับคือคนดูคลิปของอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะมาคอมเมนต์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าดูจากหน้าจอตรงนี้ผมเซต สิทธิ์การเข้าถึงเป็นแบบ private นะครับเราสามารถที่จะตั้ง password ในคลิปของเราในวิดีโอของเราได้หรือ invite ใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาดูคลิปของเราตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือกรณีที่เราเราได้คลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะ trim trim ก็คือตัดหัวตัดท้ายคลิปวิดีโอของเราได้นะครับ call to action ก็คือว่าเราสามารถที่จะฝังสิ่งต่างๆลงไปในคลิปตรงนี้ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็จะมาแนะนำกรณีที่เราจะบันทึกวิดีโอของเราทำอย่างไรนะครับอาจารย์สังเกตไปมุมขวานะครับขวาบนจะมีคำว่า new video นะครับกรณีที่เราจะบันทึกวิดีโอให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับให้เราคลิกที่ new video เห็นไหมฮะเขาก็จะ โผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมาซึ่ง Loom บอกว่าอาจารย์ครับอาจารย์เป็นสมาชิก Loom แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าอาจารย์ยังไม่ติดตั้งแอปพลิเคชันที่เป็น Desktop App คำว่า Desktop App คือแอปที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เนาะอันที่สองคืออาจารย์ยังไม่ติดตั้ง Chrome Extension นะครับคำว่า Chrome Extension คือเป็นเครื่องมือที่ติดอยู่กับ อยู่กับ Chrome นะครับนั่นหมายความว่าอาจารย์ครับเวลาอาจารย์เปิดใช้งาน Loom เนี่ยอาจารย์ควรจะต้องใช้ใช้ Chrome นะครับก็เลยแนะนำอาจารย์แบบนี้ครับว่าติดตั้งทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งที่เป็น Desktop App แล้วก็ Chrome Extension Desktop App ก็คลิกตรงนี้เลยครับอาจารย์คลิกตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งมาให้นะครับดาวน์โหลดก็ช้าเร็วก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็รอแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับมาที่เครื่องของเรานะครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ อพอมาถึงตรงนี้ครับอาจารย์ก็คลิกที่ install desktop app ได้เลยนะครับ install desktop app เขาก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์จะดาวน์โหลดไหมอ่าเราก็คลิก download for พี ซี นะครับ download for พี ซี ครับรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะ ตรงนี้กำลังขึ้นหน้าหน้า สัญลักษณ์ว่าเรากำลังดาวน์โหลดอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็รอสักสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งอ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ อันนี้เขาก็ทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้อาจารย์เนาะนี่เขาบอกว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับอาจารย์ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เนาะบางคนนี่ใจร้อนนะบางคนนี่ใจร้อนเห็นไหมฮะพอมาถึงตรงนี้ครับเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ครับ บันทึกเก็บไว้ที่เครื่องของเรา อาจารย์เองก็ต้อง ต้องดูด้วยนะครับว่ามันไฟล์ไฟล์ install ตรงนี้มันบันทึกไว้ที่ไหน ตอนนี้ผมบันทึกไว้ที่ พี ซี แล้วก็บันทึกไว้ที่ดาวน์โหลด แล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นพอ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะทำการติดตั้งนะครับ Loom นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นไฟล์ exe หลายท่านอาจจะไปเปิดในโฟลเดอร์นะครับ หรือหลายท่านก็อาจารย์สังเกตมุมซ้ายล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมีไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้ให้อาจารย์คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลยนะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยเพื่อที่จะ เปิดไฟล์ exe ตัวนี้แล้วก็ทำการ install นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เรากำลังติดตั้ง Loom ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งก็ ถือว่าไม่นานไม่นานครับ เราก็ติดตั้งให้ดูเลยครับ ในขณะที่ติดตั้งเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ ไม่ควรจะเปิดไปหน้าจอไหนนะครับ เพราะว่าพอมันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นมันนะครับ เราจะไม่เห็นมันเนาะ เราก็รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆตอนนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนาะแล้วอาจารย์ก็ ทำการอะไรครับ ทำการล็อกอินนะครับล็อกอิน ของผมก็ล็อกอินด้วย สมาชิกของผมนะครับล็อกอินเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับล็อกอินในเว็บไซต์นะครับ เหมือนกับล็อกอินในเว็บไซต์อาจารย์ก็ next ได้เลยนะครับ สักครู่หนึ่งเราก็ล็อกอินได้เนี่ยก็ใช้งานได้เลยครับ ใช้งานได้เลยไม่ยากนะครับ นะครับ ไม่ยาก สักครู่หนึ่งนะครับอ่าเชิญครับ ตอนนี้เรากำลังล็อกอินเข้าสู่แอปของ Loom นะครับอ่าพอล็อกอินได้แล้ว อันนี้คือหน้าแรกหน้าแรกนะครับ ตรงนี้คือเขาเขาเหมือนโชว์ให้เราดูว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับ มันใช้งานอย่างไรเนาะอาจารย์ก็ดูแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆฮะ next เพื่อที่จะดูวิธีการใช้งานนะครับอ่าเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราก็ next ไปอีกครับ เพื่อที่จะดูวิธีการใช้งานเนาะเนี่ยฮะมีมีการตั้งค่าตรง preference นะครับอ่า next ไปอีกไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้เขาก็บอกว่าเวลาอาจารย์ บันทึกเนี่ยนะครับ มันจะมีฝั่งซ้ายอยู่ตรงนี้มีเมนูนะครับเมนูมีมีหลายแบบนะครับ มีเมนูในการที่จะให้อาจารย์เนี่ยกดปิด กด pause กดทิ้ง แล้วก็มีเมนูให้อาจารย์ได้เขียนอะไรต่างๆเนาะเสร็จแล้วก็ next ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ launch recorder นะครับ กดตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ กดตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้เขาก็บอกว่าอาจารย์ครับ อาจารย์จะใช้อะไรครับ อาจารย์จะใช้กล้องตัวไหนนะครับ ผมก็ ลองเลือกอ่ะผมจะใช้กล้องตัวนี้เห็นไหมครับ กล้องตัวนี้อาจารย์จะสังเกตเห็นนะครับว่ามุมซ้ายล่างเราเนี่ยมันจะมีรูป กล้องอาจารย์โผล่ขึ้นมานะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้ครับ เลือกขนาดของกล้องเห็นไหมฮะผมลากขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้อาจารย์เลือกขนาดได้ อันนี้คือขนาดเล็กครับ ตอนนี้เราเลือกแบบนี้อยู่อ่าขนาดใหญ่คืออ่าเห็นไหมฮะมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ตรง got it ตรงนี้ก็คือว่าเราเราก็กดออกไปก่อนก็ได้ เห็นไหมฮะ ตรงตรงนี้คืออะไร ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้มันก็คือการเปิดเราเต็มจอขึ้นมา เห็นไหมครับ เต็มจอขึ้นมาเนาะ กรณีที่เราจะไม่เอาสี่เหลี่ยมเราก็ก็กดเลือกรูปเราแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ รูปเราแบบนี้ได้นะครับอาจารย์ครับ อ่านี้กรณีแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับอ่าที่กระพริบกระพริบอันนี้มันอยู่ที่กล้องของผมนะครับ กล้องของผมเนาะอ่าตัวนี้นะครับตัวล่างเนี่ยก็คือเป็นการ setting ใหม่นะครับ ตัวอาจารย์เองนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองปรับกล้องนิดนึงอ่าเห็นไหมฮะ ปรับกล้องนิดนึง ฮะอ่าเนาะเอ่อตรงตรงการ set setting ไมค์เนี่ยนะครับ อาจารย์ก็เลือกว่าอาจารย์จะใช้ไมค์ตัวไหนนะครับเนาะอาจารย์ก็ต้องเลือกไมค์ให้ให้ถูกนะครับ กรณีที่ที่อาจารย์มีไมค์ไมค์ตัวอื่นมาเสียบจาก จากที่อาจารย์ซื้อมานะครับเนาะในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ถ้าผมจะบันทึกนะครับ ผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะบันทึกหน้าจอทั้งหมดนะครับ อาจารย์จะสังเกตเห็นว่ามุมมุม ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะมีมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับเนาะอ่ะอีกอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ครับอาจารย์ครับเขาก็จะคำนวณดูว่าอาจารย์ครับ ในขณะนี้เนี่ย speed อินเทอร์เน็ตอาจารย์เนี่ยน่าจะบันทึกได้ประมาณเท่าไหร่นะครับอ่าเห็นไหมฮะ ของผมมันจะมี หนึ่งพันแปดสิบ พี มี เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะตะกี้ผมบอกอาจารย์ว่าเจนครับเวอร์ชัน Pro เนี่ย มันสามารถที่จะบันทึกได้ถึง โฟร์ เค แล้วทำไมของผมมันไม่ถึง โฟร์ เค นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกล้องเว็บแคมของเราด้วยนะครับ ว่าเว็บแคมของเราเนี่ยสูงสุดมันได้เท่าไหร่ เว็บแคมของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าสูงสุดมันได้แค่ พันแปดสิบ นะครับเนาะแต่ถ้าเว็บแคมของอาจารย์มันมันมีความละเอียดสูงเนี่ยมันจะขึ้นได้ถึง โฟร์ เค เลยนะครับอ่ะผมก็เลือกตัว พันแปดสิบ นี่แหละครับเนาะกรณีที่เราจะบันทึกเราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับอาจารย์ครับเราทีนี้เราจะกลับไปที่หน้าเว็บเราจะยังไม่บันทึกนะครับ เราจะกลับไปที่หน้าเว็บที่เป็น Loom นะครับที่เราล็อกอินมาตั้งแต่ตอนแรกเห็นไหมฮะอ่าเราจะมาทำการติดตั้งเนี่ยฮะ Chrome Extension ก่อนตรงนี้จะขอปิดไปก่อนนะครับ ขอปิดไปก่อนนะครับอ่าปิดไปก่อน เราจะติดตั้งตัว Chrome Extension นะครับเขาก็จะมาที่ที่ตัว Chrome Extension ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเพิ่ม Loom Extension นะครับ มันจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์ครับอ้าวเราคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะดาวน์โหลดมาที่หน้าหน้าที่เป็นตัว extension ของ Chrome แล้วก็ add to Chrome นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็เพิ่มส่วนขยายนะครับ เพิ่มส่วนขยายเนาะก็สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะเพิ่มส่วนขยายให้เรานะครับเห็นไหมฮะเขาก็จะอันนี้คือเสร็จแล้วอาจารย์จะสังเกตว่ามุมขวาบนของอาจารย์เนี่ยจะมีมีไอคอน Loom ขึ้นมาแล้วไอคอน Loom ขึ้นมาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์จะบันทึกในอนาคตเนี่ยอาจารย์คลิกตรงนี้ก็ก็สามารถที่จะเริ่มบันทึกได้เลยนะครับนะววิธีการที่จะบันทึกนะครับ อาจารย์มาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้อันนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับอ่า พอมาที่หน้านี้นะครับ ติดตั้งแอปที่เป็นแอปเดสก์ท็อปเพิ่มส่วนขยายที่เป็นของ Loom นะครับอาจารย์ก็กดที่ New Video อ่า New Video นะครับอ่ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะอ่าแป๊บหนึ่งอ่ะทีนี้เราจะบันทึกทำอย่างไรนะครับ ถามว่าทุกครั้งที่อาจารย์บันทึกเนี่ยต้องเข้ามาในใน loom dot com ไหมไม่จำเป็นนะครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับหน้าเดสก์ท็อปนะครับเห็นไหมฮะหน้าเดสก์ท็อปเมื่ออาจารย์ติดตั้งเสร็จแล้วมันจะมีตัว Loom โผล่ขึ้นมานะครับ เวลาจะบันทึกไม่ยากครับ อาจารย์คลิกที่นี่ได้เลยดับเบิลคลิกเนาะอ่าดับเบิลคลิกมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้นะครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งของอาจารย์บางท่านเนี่ย พอเปิดไอคอนตรงนี้มันจะให้อาจารย์ล็อกอินก่อน ซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ต้องล็อกอินนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้งานไม่ได้ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับอ่าพอพอเราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์ก็เปิดตัว PowerPoint ที่อาจารย์จะสอนขึ้นมาในหน้าแรกนะครับ ในหน้าแรกเนาะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็คลิกที่ Start Recording นะครับเขาก็จะถามว่าอาจารย์จะ Start อาจจะจะ record จะ Recording อ่า จอไหนซึ่งจริงๆอ่ะผมมีสองจอแต่ถ้าอาจารย์มีจอเดียวมันจะไม่ถามนะครับมันจะเริ่มเลยผมจะ record หน้าจอนี้ฮะอ่านะครับ หน้าจอนี้สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง นะครับอันนี้เริ่ม record แล้วอาจารย์ก็เปิด PowerPoint อาจารย์ขึ้นมาแบบเต็มจอฮะแบบเต็มจอขึ้นมาได้เลยเนาะอ่าแบบเต็มจอขึ้นมานะครับอ่าอันนี้นิดนึงผมจะเปลี่ยนเป็นอ่า Presenter View นะครับอันนี้จะจะเปลี่ยนเป็น Presenter View นะครับ อ่าโอเคนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ท่านอาจารย์ก็ก็ อะไรครับ สามารถที่จะ บรรยายไปได้เลยนะครับบรรยายไปได้เลยนี่เปิดเต็มจอได้นะครับเปิดเต็มจอได้เนาะอ่าอาจารย์ก็บรรยายของอาจารย์ไปได้เลยเนาะเห็นไหมครับ บรรยายไปนะครับบรรยายไปได้เลย นี้อาจารย์ก็ลองลองทดลองดูนะครับสัก เบื้องต้นเนี่ยอาจารย์อาจจะ ลองทดลองสัก สองสามคลิปดูครับอาจารย์ครับเนาะเพื่อว่าให้ให้เห็นสภาพของการใช้งานนะครับของการใช้งานในขณะที่อาจารย์บันทึกเนี่ยนะครับอาจารย์สามารถที่จะเอาเมาส์มามามา ฝั่งซ้ายเนี่ยเมนูมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับถ้าอาจารย์บันทึกเสร็จก็กดปุ่มสีแดงถ้าจะพักอาจารย์ก็กดตรงนี้ครับขีดสองขีดตรงพอสตรงนี้นะครับ กรณีที่จะไม่เอาแล้วลบทิ้งก็กดรูปถังขยะนะครับแล้วก็ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือกดแล้วก็อาจารย์สามารถที่จะขีดเขียนได้เห็นไหมฮะ ขีดเขียนได้เนาะอ่าขีดเขียนได้นะครับอันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับ ในขณะที่อาจารย์บันทึกนะครับอาจารย์ยังสามารถที่จะ เลื่อนตัวเองเลื่อนปุ่มตัวเองเนี่ยได้อันนี้อันนี้มันยังอยู่ในโหมดของขีดเขียนอยู่นะครับถ้าเขียนเสร็จอาจารย์ก็ดันตรงนี้ฮะอ่าแล้วก็อาจารย์จะเลื่อนกล้องตัวเองมาอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็ก็ไม่ยากนะครับเสร็จแล้วอาจารย์ก็คลิกที่เนี่ยครับ หยุดนะครับ อ่าพอหยุด เขาจะเปิดหน้าที่เป็นหน้า หน้าโครมมาให้อาจารย์อ่าไม่ใช่หน้าที่เป็นอ่า Loom มาให้อาจารย์นะครับหน้าที่เป็น Loom มาให้อาจารย์เนาะแล้วก็ซึ่งซึ่งเพราะว่า วิดีโออาจารย์จะถูกอัพขึ้นไปตรง loom ดอท คอม นะครับเสร็จแล้วอาจารย์ก็ลองมาเปิดดูที่นี่เห็นไหมฮะอ่า
View นะครับ อันนี้จะจะเปลี่ยนเป็น Presenter View นะครับ
อ่าเห็นไหมครับ
อ่า โอเคนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ท่านอาจารย์ก็ก็
ครับก็ชัดเจนดีครับชัดเจนดีเนาะเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ผมปิดเสียงนะครับอาจารย์อาจจะได้ยินเสียง
สัก สองสามคลิปดูครับอาจารย์ครับเนาะเพื่อว่าให้ให้เห็นสภาพของการใช้งานนะครับของการใช้งาน ในขณะที่อาจารย์บันทึกเนี่ยนะครับ อาจารย์สามารถที่จะเอาเมาส์มามาวะมา
เห็นไหมครับอาจารย์ครับมาเนาะอ่า
ขีดสองขีดตรงพอสตรงเขียนได้เห็นไหมฮะ
ทีนี้พอเราได้เราได้ คลิปแบบนี้แล้วนะครับก็อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับท่านอาจารย์ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้ครับอาจารย์ครับ ดาวน์โหลดได้เนาะ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องได้ อาจารย์สามารถที่จะ duplicate ได้หรือแชร์ไปที่คนอื่นได้นะครับเนาะ ทีนี้ถามว่า มันจะเก็บไว้แบบนี้ต่อไปไหม มันก็จะเก็บไว้แบบนี้แหละครับอาจารย์ครับ ทีนี้เราจะไปดูวิดีโออื่นทำยังไงเนี่ยครับอาจารย์ครับ อาจารย์ก็คลิกที่ My Video ตรงนี้ฮะ มันก็จะกลับมาที่ วิดีโออาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่บันทึกเก็บไว้นะครับ สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เนาะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ใช้ตัว Loom ในการบันทึกการสอนของท่านอาจารย์นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเทคนิคที่มันเป็นขั้นสูงกว่านี้นะครับ แต่ว่าจริงๆเบสิกแบบนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการบันทึกการสอนได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ